วันที่10มิถุนายน2568บบัดนี้วันที่ส0มิถุนายน2568เป็นวันที่ส1ที่ข้าพเจ้าในทุลเรืองรุ่งขอถวายเสียงสวดสธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทกาพะรัตน์ไตอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระควตาธโมธามังนัมสามิสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโคสังคังนัมามิบทที่สองบทบูชาพรภัยลีพิณาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปะลินิพุโตคุเนหิทะระมาโนธานิตาลมีหิจัติสติยาวชีวังอาหังพุทธังธามังสังคังสารนังคโตปูเชมิ ละตันัตยังธรรมังจรามิโสธินาบทที่สาบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุกอัตราคัตฉันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนีราชสัตสุนันตุสักขโมฆะทางสักเคการเมจารูเปคิริสิขารัตเตจันตาริเขวิมาเนทีเปรตเถจคาเมตาลุวะนะคาฮาเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลธาละวิสเมยัขะคันทัพนาคาติดถันตาสันติเกยังมุนิวะละวัจนังสาโวเมสุนันตุธรรมมัสวนาการโลอยัมพัทันตาธรรมมัสวนาการโลอยัมพัทันตาธรรมมัสวนาการโลอยัมพัทันตาบทที่สี่ บทสวดปุ compra, พพะภาคะน้ำมกาลนโมตัสสะพระขาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระขาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระขาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตสรณคมนปาฐะพุทธังสรานังคัจฉามิธรรมังสรานังคัจฉามิสังฆังสรานังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรานังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรานังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรานังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรานังคัจฉามิตติยัมปีธรรมังสรานังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรานังขฉามิ บทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญงพัทพุทโธเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารนังอัญงธรมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารนังอัญงสังโฆเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธาบทที่7บทสวดติละตนะปานามะคาถาพุทธังนัเมรัตนะภูตะสริลจิตตังธรรมังนัเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังงนะเมรัตนภูตะสุสีรัติธิเอตังนะเมติรัตนัางรัตนตตยาวหังสัมมาสโมสาริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสปะวัตตังอัสุมิตยมหิปีตเถวะยถาติดทันเทเอกังวินาตทิตะเลสามมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคามพีระยานวิสยังอติพุทธอติทุธสัตถัง วินยูหิปันธิตะชะเนหิวิชัญญะลูปังโลกรัมหิเกหิกิกะถานจุปะรพณียังเกสันจิสุดถุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสตังมณสิสุทธะภาษาทัานางปุญยัติปุญญติกานะมะสุสะมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะณมุขาสรารนังขตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชฉเนยยังนิพานะสัตถิกิริยายุปะนิสยัตถังสัมมากิเลสัมมะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิตอัฏฐกุสเลหุป,ปเสวะมียังปาเนหิจาปิสรารนังขมะนิยเมวะตสมาหิตังติลัตาังสรารนังคตรมหะลัตตินทิวังคณะเนสุ นมัสสามานานมัสสามานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจติตตาตัฏฐานุปาลิจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏทะสุกะเตนะสุขีพะเวมุเตเชนะตัสาาสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทัธรรมะวินยัมหิปะมานะภูโตโลกุตตาพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยยะจะยายะ ยามปิโหตุวัตถุตเเยปริจิโตสุปะสาทกาโรบทที่8นดนามการลิทธิทคาถาโยจักคูมาโมหมะลาประกาศโธสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวลันตังศิลสานมามิโลกัสานาถานจาวินายะกันจะตันเตชาสาเตชยสิทธิโหตุสพันตลายาจาวินาสเสมตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคัง นยานิโกธรรมะรัตสาลีสาตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธรรมังวัลันตังศิลสานมามิโมหัปะทาลังอุปะสันตทาหังตันเตชะสาเตชะยสิธิโหตูสัพันตรายาจจวินาสเมนตูสัทธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสะปาปูปะกิเลสัชเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตะธรรมังวิธิตังกโลติสังคังวัลันตังศิลสานมามิพุทธานุพุทธัง สัมมะสีรทิทิฏฐิงตันเตชะสเตชัชสิทธิโหตุสพันตรายาจาว,วินาเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการนอัฏาาฐกถคานโมอะรหะโตสัมมาสัมพุทธสัมมเหสีโนนโมอุตมะธรรมะสะสวาขาตัดเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสาปิสุวิสุทธสีรทัทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัทธะรัตตะนัตตยัสสะ,ส,ะสาธุก,กังนโมโอมะกาตีตัดสัตตสัตถุตยสัสสปิ นโมกาลปะภาเวนะวิคัตฉันตุอุปัตฐวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพานโมกาลัสสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตเชวา